สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วงบ่ายครับพี่น้องนี่คือเวทีครับ สุดยอดครับ ช่วงบ่ายนะครับ วันนี้เจอกันแน่นอนครับอยู่ที่ตะวันนาบางกะปินะครับ ตอนนี้สังกะสีก็อ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปชม เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ เพราะว่าเราทำงานครับ โอ้ พักเที่ยงบ่ โอ้เข้ามาตรงนี้เอง สุดยอดเลย ไปไหนอ่ะ โอ้ ประตูทางเข้าอยู่นี่เอง มาม่วนนำกันเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้อยู่ห้างเยสบางพลี ค่อยมาทำงาน สวัสดีจ้า น้องๆก็ลงของลงอะไรเสร็จแล้วครับ สุดยอดครับจอครับ ว้าว ว้าว ใช้เต็นลูกสาวอันไหนอ่ะ
มา
เต็นลูกสาวอันไหน
อันนี้แหละจ้า
สองอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อกันนี้ใช่ไหม
แม่หนึ่งสองแล้วก็อะไรเป็นเต็นท์อะไร
อันนี้เต้นใครนี่
เป็นน้องมานะ
ผู้ไก่พักผ่อนหน่อยนะ พักผ่อนหน่อย
พอกันตื้อลงมาเนี่ยว่าหาแล้วหาเวทีก็ว่ารถบัสกับเวทีอยู่ไส พอลงมาเห็นแต่รถบัสขอว่าเวทีใส่ก็มากับเกียร์โนด
คือนึกว่าเขาบ่ทันตั้งบ่
กูยางมาขาดข้องเส้นหา
นึกว่าเขาบ่ทันตั้งบ่
แม่นว่าเขาท่านได้ตั้งคือสิบายแล้วก็ว่าจังซี่
เออ
ไม่ได้ว่าพูดอยู่พูดมาสั่น
เจ้าย่างรอข้องมานี่บ่
ผมก็ย่างขับสะพานรอคว้างมากกับเจโนดมาพอดอยู่ตีสาวก็ละกักเตนี่แหละ
เลิศบ่ล่ะบัดนี้
มาแล้วก็ เลือดยิ่งใหญ่รักการ ดีแล้วพม่าก็ดีแหละครับเป็นพืชที่พม่าอยู่
เนาะ บ่โลโคเคกเออ
มองไงบ่หยัง สะอาดดี ตั้งเลยว่าสิไปเลี้ยงกัน ตีน้อยข่อยตั้งเป็นต้มข่อยพวก
ผู้ใด ผู้ใด
บิวตี้สาว
เสื้อลงบ่ โอ้ยมันนางมีเงินตั่ว
บอกให้นั่งถ่าที่มึงสิเลี้ยงข่อยบอก
ช่วงนี้ นางแบบว่าผู้ชายบ่ได้โอนให้ก็เลย
เอ
มันเงินมันฮ้องหั้นนะ
อ เลิศเลิศ
แม่นบ่บิวตี้
อะไรพ่อ
โอ้มึงเลี้ยงแต่ครูไก่มึงบ่เลี้ยงพ่อติ
อ๋อบอกเพื่อนยางมาก็เลยไปเอิ้นพ่อ
ให้พ่อไปนำแหน่ได้บ่นี่
ได้
เธอสิเลี้ยงบ่
เนี่ย
ป๊าดกูถูกเลขลาวคักมื้อแลงนี่
จัดไปเลย501
ไม่ออก
เอา ตัวใดบอกมาเนี่ย หาพูดหาเนี่ย โอ้ความมากคือตัวแรกเจ้า
ซื้อสองตัวข้อยซื้อ90 91 92พอ
ก็ศูนย์ตัวเก่าอีกแล้วตี
โอ้ มันออกมื้อวานนี่เนาะสิมาซื้อเฮ็ดหยังเนาะโอ๊ยบ่ซื้อซื้อแต่91
แม่น
92แล้วมันสิออกเลขอัน YouTube บ่จัก501แหม
สวย จะสังเกตบ่ว่า เวลาเกิด
อืม
กับ
ห้อง
ห้อง ตัวเดียวกันเลยค่ะ
แม่
10 โมง
คือสิหลายตัวแท้โอ้บ่ซื้อแล้วล่ะเซา
15 นาที
จักสิซื้อตัวใด พยาบาล แม่นพยาบาลบ่ โอ้บ่แม่น เออ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาศรีสะเกษ
นะ
ก๋วยเตี๋ยวมาศรีสะเกษ
ไป บูดไป
บวชหยังกินกับไอ้กุ้งหนึ่งคนละถุงเขาเอาให้สามถุง
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้หิวเขาพอดีเลย
เอ้าไอ้กุ้งบ่บอกติ
ลงมามาหันนี่ไหม
บ่
ลงมาจากใส่จอมาหัน
ไปหานอนกันจักตื่น
โอ้คือมีน้ำสองถุง
มันมีน้ำสามถุงแต่ที่ข้อย พุ่นน่ะเฮ้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
อื อ ใครก็คุยโทรศัพท์อยู่เนาะ
บริคุยเสียเลยครับ
บ่
แม่
เขาเลิกแล้วบ่เขาเลิกคบแล้วบ่
จัก
ป๊าไม่ชัดเจน
ฝากช่องเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวกุ้ง
ช่างสิทธิ์ลำเพลิน Official นะครับ
กุ้ง ไม่คุยแล้วป๊าไม่ชัดเจน
รู้ได้ไง
<laughs> ป๊าไม่ชัดเจน
ช่างสิทธิ์ลำเพลิน Official นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ป๊าไม่ชัดเจนกับหนู
เออ
รู้จริงใช่ไหมรู้จริง
รู้จริงนะเนี่ยรู้จริง
ไม่คุยแล้วป๊าไม่ชัดเจนกับหนู
ต้องการความชัดเจนใช่ไหม
<laughs> เอาละสิ
รู้หมดรู้ไส้รู้พุงเลยนะ
รู้หมดเลยป๊าไม่ชัดเจนกับหนูสแต็กเข้าไปโคกนะสแต็กเข้าไป เบาหวานขึ้นนะแม่อีผากมึง กินลงไป อ้าวเกยตื่นแล้วพี่น้อง เกยตื่นแล้ว นุ้ยเอ้ยเวลาของเรามันนัก
ง่วงนอนแห้งว่าจะไปอาบน้ำนอนก่อนว่าจะไปอาบ
ฮะ
ง่วงนอนแห้งว่าจะไปอาบน้ำนอนก่อนว่าจะไปอาบ
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องไปนอนกันจักตื่น นอนจัก2 ชั่วโมงก่อน เดี๋ยวบ่ายๆแลงๆมาใหม่ หมดแนวทายล่ะ
ไม่ไทยแล้ว
ครับ